สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิ้ล ปทุมราชแต่งเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนยังรอเธออยู่ที่ไทยถึงจะอยู่ไกลกันคนละซีกโลกแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของนักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชกับสาวแครีลูกครึ่งสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้จืดจางลงซึ่งล่าสุดหนุ่มเบิ้ลแต่งเพลงบอกรักให้กับแฟนสาวเป็นของขวัญวันเกิดพร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานๆสไตล์หนุ่มเบิ้ลว่า Happy Birthday มีความสุขมากๆครับโตขึ้นอีกปีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเราถนัดแนวนี้งั้นของขวัญปีนี้ก็ขอให้เป็นเพลงนี้แล้วกันนะครับรักคุณรักแฟนคลับและรักครอบครัวของผมทุกคนด้านสาวแครีก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณมากๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ